สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผม แล้วก็รถเจ้า Suzuki Caribian นะฮะ แต่วันนี้ไม่ได้มาพูดถึงตัวรถนะฮะจะมาพูดถึง น้ำมันเครื่องที่อยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะฮะ แน่นอนครับว่าในยุค เศรษฐกิจย่ำแย่แบบนี้ ทุกคนครับต้องการความประหยัด และสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ มันคือความประหยัดนะฮะ เราสามารถประหยัด ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา รถยนต์ของเราได้ประมาณหนึ่งเลยนะ ด้านซ้ายนะเป็นน้ำมันเครื่อง บางจากตัวสังเคราะห์แท้นะพรีเมียม F1 นะครับ ส่วนด้านขวาเป็นตัวกึ่งสังเคราะห์นะฮะ F2 นะครับ วันนี้ความประหยัดของผมนะครับ คือตัวนี้เนี่ย คือก่อนหน้านี้ผมได้ใช้ตัวนี้ไปแล้ว ตัวฝั่งที่เป็นพรีเมียม F1 นะครับผมได้ใช้ไปในรถ Toyota Soluna นะ ซึ่งราคามันถ้าเทียบกับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ มันถูกมากครับ ผมซื้อมาด้วยราคา 900 กว่าบาท ถูกมากนะ ได้สังเคราะห์แท้นะครับ แต่วันนี้ครับ ผมจะเปลี่ยนใส่เจ้า Suzuki Caribian นะ ซึ่งเป็นรถที่ไม่ได้ใช้ความเร็วนะ ก็คือใช้งานอยู่ในสวน ขับด้วยความเร็วที่แบบต่ำมากนะ เพราะว่าใช้กับเครื่องสี่ล้อ4สโลเป็นส่วนใหญ่ ก็ความเร็วไม่ได้สูงมากนะ ก็ น้ำมันเครื่องก็ต้องการประหยัดนะ และผมก็ทำการเปลี่ยนบ่อยพอสมควร ซึ่งระยะรอบนี้เนี่ย น้ำมันเครื่องเก่าที่ผมใช้มาเนี่ย วิ่งมาแค่ 1,200 กิโลเมตรนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าสภาพน้ำมันเครื่องเก่า 1,200 กิโลเมตรนะอยู่มาสภาพไหนนะ ส่วนตัวนี้นะฮะ ถามว่าราคาเท่าไหร่ ผมซื้อมาในราคา 360 บาท พร้อมบริการจัดส่งถึงบ้าน นะครับ ตัวนี้เนี่ย360 บาท พร้อมบริการจัดส่งถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อในรถนะฮะเพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกนะครับ ทางไว้ข้างนอกก็ได้นะฮะ มันนั่งคุยกันในรถต่อนะครับ นี่นะครับ มาดูเลขไมล์กันนะน้ำมันเครื่องชุดเก่าเนี่ย ผมเพิ่งวิ่งไป 1,136 กิโลเมตร เท่านั้นเองนะ คือผมจะเซตศูนย์ไว้ด้านล่างนะอันนี้มันครบ 1,000 แล้วมันก็วนมาใหม่ที่ 136 กิโลเมตรนะ ถามว่าซื้อจากไหนสำหรับตัว F2 นะกึ่งสังเคราะห์ ผมสั่งใน แอปพลิเคชัน Lazada นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะว่าสั่งจากร้านไหนนะครับ ก็ลองไปศึกษากันดูนะ แล้วก็ได้เป็นน้ำมันเครื่องแท้ด้วยนะครับ อันนี้ผม confirm เพราะว่าผมเช็คแล้วตรวจแล้วนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องที่ ของแท้จากโรงงานบางจาก ซึ่ง การใช้งานเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันใช้งานได้ดีระดับหนึ่งเพราะว่าผมได้ลองตัวฝั่งซ้ายที่เป็น พรีเมียมกระป๋องสีทองเนี่ยไอตัวแกลลอนฝาสีทองเนี่ย ผมได้ใช้แล้วแล้วก็ รู้สึกประทับใจพอสมควรใช้ในรถโซโลนาซึ่งผมก็ได้ขับเดินทางไกลครั้งหนึ่งใช้ความเร็วประมาณหนึ่งผมรู้สึกว่ามัน ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีอาการน้ำมันเครื่องหายหรือว่าอัตราเร่งที่มัน drop ลงไม่มีนะก็คือขับได้ปกติ ทุกอย่าง แต่ด้วยราคาที่มันถูกมากเนี่ยตัว ฝาสีทองผมซื้อมาแค่900 บาทเนี่ย ส่วนตัวฝาสีเงินนะเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ ซื้อมาแค่360 บาท เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตอนถ่ายนะว่าน้ำมันเครื่องเก่า ผมบอกก่อนเลยก็ได้ครับว่าน้ำมันเครื่องเก่าที่ผมใช้ณปัจจุบันที่อยู่ในรถเนี่ยนะเป็นเจ้า PTT ตัวNGV นะที่เป็นเบอร์ 20W50 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันค่อนข้างหนืด ไปพอสมควร สำหรับรถนะครับ รถของผมเนี่ยตอนนี้ผม overhaul มาแล้วแล้วผมมาใส่ตัวปตท.ไป1แกลลอนนะครับไปรอบหนึ่งก็คือขับไป เนี่ย1,100 กว่ากิโลเมตรเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะว่าน้ำมันเครื่องมันสภาพไหนนะ ที่จริงผมหลังผม overhaul เครื่องเนี่ยผมใช้น้ำมันเครื่องของ Caltex ไป1รอบนะแล้วก็ครบประมาณเกือบ1,000 โลผมก็ถ่ายทิ้งแล้วก็ใช้ตัว PTT ไปอีก 1,100 กว่ากิโลแล้วผมก็จะถ่ายทิ้งนะครับแล้วก็จะใส่ตัวบางจาก ตัวนี้นะเข้าไปแทน ผมก็ ไม่ได้ คาดหวังอะไรกับมันมากนะเพราะว่ารถเราไม่ได้ใช้ใน การขับขี่ด้วยความเร็วสูงอยู่แล้วผมขับในสวนผมขับเกียร์ slow ผมใช้ความเร็วอยู่ไม่เกิน20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วนะก็คือขับในสวนนอกจาก มีขับไปตลาดไปเติมน้ำมันอย่างเงี้ยก็ใช้ความเร็วประมาณ 60-70 กิโลเมตรซึ่งน้ำมันเครื่องทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกึ่งสังเคราะห์หรือสังเคราะห์แท้ผมว่ามันใช้ได้หมดอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถ่ายแล้วก็ อาจจะมีคลิปรีวิวอีกรอบนึงก็คือตอนการใช้งานว่า ใช้งานไปแล้วรู้สึกยังไงนะในส่วนของ น้ำมันเครื่องที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ที่อยู่ในรถเนี่ย ผมรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งคือ เสียงเครื่องมันดังนะอาจจะเป็นเพราะว่ามันเบอร์มันหนืดไปหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะมีส่วนด้วยระดับหนึ่ง ก็คือผมรู้สึกว่าเสียงเครื่องมันเริ่มดังแล้วผมก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนแทนนะแล้วก็ลด ความหนืดลงให้เหลือที่ 10W40 นะฮะ ก็หวังว่าคงจะมี คุณภาพมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นจากน้ำมันเครื่องเก่าที่เป็นเบอร์ 20W50 โอเคเดี๋ยวผมขับรถกลับไปบ้านแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ลืมพูดไปเรื่องคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวเรามาดูที่แกลลอนว่ามาตรฐานของน้ำมันเครื่องนะครับ2ตัวนี้นะ2ตัวนี้ซึ่งแน่นอนมันต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นสังเคราะห์แท้แล้วก็อีกตัวนึงเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวสังเคราะห์แท้กันก่อนนะครับ มาตรฐานที่รองรับนะก็จะประมาณนี้เลยนะลองอ่านกันดูแล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะผมไม่ขอเจาะลึกเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องมาตรฐานอะไรพวกนี้ มากมายนะครับก็ให้ลองเปรียบเทียบกันอยู่ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นสังเคราะห์แท้นะฮะซึ่งมาตรฐาน API เนี่ยมัน SN อยู่แล้วนะครับแล้วก็ สามารถใช้กับรถ เครื่องยนต์เบนซินณปัจจุบันได้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับมาตรฐานตัวนี้แล้วก็เขายังพ่วงมาตรฐานตัว CF มาให้ก็คือของดีเซลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวกึ่งสังเคราะห์กันนะครับ กึ่งสังเคราะห์ตัวนี้นะฮะก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ SN นะครับแล้วก็มี CF เหมือนกันนะแต่ตัวค่ามาตรฐานที่ผ่านอาจจะผ่านน้อยกว่าตัวสังเคราะห์แท้นะฮะ คุณสมบัติน้ำมันเครื่องนะฮะตัวนี้ก็เป็นกึ่งสังเคราะห์ระบุชัดเจนนะครับ 10W40 นะครับ โอเคนะฮะ ทุกอย่างนะฮะ ของบางจาก ทั้ง2แกลลอนนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ผมขอบอกอีกจุดหนึ่งนะฮะว่าการถ่ายน้ำมันเครื่องของผมครั้งนี้เนี่ยที่ใช้ตัวบางจากกึ่งสังเคราะห์แกลลอนนี้นะครับ เนื่องจากรถผมเนี่ยผมถ่ายน้ำมันเครื่องค่อนข้างบ่อยแล้วก็ครั้งนี้เนี่ย ผมตั้งใจที่จะไม่เปลี่ยนตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องครั้งที่แล้วก็คือขับมาแค่1,000 กว่าโลเอง ผมแค่อยาก เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ให้มันประหยัดที่สุดเพราะว่าณช่วงปัจจุบันเนี้ยคือเราต้องการความประหยัดมาเป็นระดับต้นๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งคุณภาพผมว่าน้ำมันไส้กรองน้ำมันเครื่องก็ยังไม่ได้เสื่อมไม่ได้อะไรมากมายผมว่า ผมจะเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องตัวใหม่นี้เข้าไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า จะเป็นยังไงนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มืดพอดีนะ ก็เลยเอารถออกมาลองขับดูนะ ความรู้สึกที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือเสียงเครื่องนะเสียงเครื่องนิ่มลงแบบค่อนข้างชัดเจน ในระดับหนึ่งเลยนะเสียงเครื่องนิ่มเงียบลงนะเงียบจากน้ำมันเครื่องเดิมที่ ใช้เบอร์ 20W50 เนี่ยตัวนี้เป็น 10W40 ในส่วนของอัตราเร่ง นี้ผมบอกไม่ได้จริงๆนะเพราะว่ารถ caribian เนี่ย มันก็อายุมากแล้วนะ ซึ่งจะให้เปรียบเทียบชัดๆก็คงลำบากนะเครื่องของอัตราเร่งเอาเป็นว่ามันดีขึ้นแล้วกันครับเพราะว่า น้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยมันก็สภาพออกมาแบบตามที่เห็นนะคือดำมากนะดำแบบ ไม่คิดเลยครับว่าใช้ระยะทางแค่ พันเกือบ 1,200 กิโลเมตรน่ะน้ำมันเครื่องจะดำได้ขนาดนั้นนะอาจจะมันเป็นเพราะว่า เป็นน้ำมันเครื่องเบอร์50ด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่า ผมใช้งาน ในสวนที่ใช้เกียร์4 slow เยอะแล้วเครื่องทำงานหนักหรือเปล่านะ ซึ่งหลายๆรอบที่เปลี่ยนถ่ายมาก็ประมาณ 1,000-2,000 โลผมก็ยังไม่เคยเจอน้ำมันเครื่องตัวไหนที่ดำขนาดนี้นะ คันนี้ตั้งแต่ซื้อมาผมเคยใช้น้ำมันเครื่องอยู่หลายตัวนะ อย่างเช่นตัว น้ำมันเครื่องของโมบิลน่าจะเป็นซูเปอร์ 2,000 หรือเปล่าครับที่ ตัว B-Quik เอามาจัดโปรโมชั่นนั้นเป็นน้ำมันเครื่องครั้งแรกที่ผมถ่ายแล้วก็ใช้นะ ที่เขาคิดราคาอยู่ 600-700 บาทประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นตัว เชลนะเชลตัว HX น่าจะตัว HX 8 ตัวเบอร์ 40 นะผมเคยใช้ครั้งหนึ่งนั้นก็1,000 กว่าบาท แล้วก็มีตัวคัตตอนนะที่เปลี่ยนพร้อมมากับตอน overhaul เครื่องนะคือที่อู่ ใส่มาให้นะตัวนั้นก็ประมาณ1,000นะที่เป็นตัว Start Stop นะครับ แล้วก็ล่าสุดอันที่เพิ่งถ่ายทิ้งไปก็เป็นตัว PTT เบอร์ 20W50 จริงๆก่อนหน้านี้ผมใช้เบอร์ 40 มาตลอดแล้วก็ ผมได้ซื้อน้ำมัน PTT ตัวเบอร์ 50 มานะก่อนที่ผมจะเอาไป overhaul เครื่องนะเมื่อซื้อมาแล้ว แล้วไม่ทันได้ถ่ายก็เลยเอารถไป overhaul เครื่องก่อนนะหลังจาก โอเวอร์ฮอลเสร็จมาก็ลองถ่ายน้ำมันเครื่องที่ครั้งแรกที่มากับจากอู่นะก็ถ่ายทิ้ง ก็เลยเอาตัว PT มาใส่แทนนะเพื่อที่ ได้ใช้ดีกว่าทิ้งเปล่านะดีกว่าตั้งไว้เฉยๆก็ใช้ไปแค่พันนิดๆนะ ก็สภาพน้ำมันเครื่องก็ตามที่เห็นเลยนะครับ น้ำมันเครื่องอันใหม่ล่าสุดก็เป็นบางจากตัว F2 นะครับ F2 ก็ ตอนนี้ก็ลองเอามาขับดูก่อนนะแต่สิ่งที่ชัดเจนคือเสียงเงียบลง ค่อนข้างแบบจับความรู้สึกได้เลยนะว่ามันเงียบลงจริงๆทั้งตอนเดินเบาแล้วก็ทั้งตอนขับนะ อันนี้รู้สึกชัดเจนมากนะครับ เรื่องเสียง อันนี้คือสามารถจับได้โดย เราขับรถทุกวันอยู่แล้วเนี่ยเสียงเราจะรู้ว่ามันจะดังประมาณไหนเสียงเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ยิ่งตอนเดินเบาเนี่ย ตอนหลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วผมเดินเบาเนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามันเงียบลงแบบชัดเจนมากนะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ สักระยะหนึ่งทดสอบดูว่ามีอาการน้ำมันเครื่องหายอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆก็ไม่น่าจะหายนะครับ เพราะว่าผมโอเวอร์ฮอลเครื่องมาก็สมบูรณ์เรียบร้อยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับก็ตอนนี้เครื่องก็ตีว่าสมบูรณ์น่าจะเกือบจะ 100% นะ 80-90% น่าจะได้อยู่ ใช้งานก็ได้ดีนะ พอดีฝนตกนะก็เลยไม่ได้ลองพวกอัตราลงอัตราเร่งให้แบบชัดเจนนะ ถนนลื่นเลยนะตอนนี้ลองเอามาขับ run-in เฉยๆนะว่ามันประมาณไหนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวกลับถึงบ้านเนี่ยผมจะไปเช็คระดับน้ำมันเครื่องอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ก็คือเอาออกมาลองวิ่งดูเฉยๆนะครับ โอเคนะฮะใคร อยากมองหาน้ำมันเครื่อง ราคาถูกนะครับก็ คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมจะชี้แนะให้นะครับ ซึ่งผมก็ ค่อนข้างมั่นใจนะว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพของแท้นะครับผมเอามาเปรียบเทียบกับตัวแกลลอนที่เป็นฝาสีฟ้านะครับตอนนั้นผมซื้อจาก ช็อปของบางจากโดยตรงนะครับแต่รอบนี้เป็นร้านค้าที่จำหน่ายอยู่ใน Lazada นะ Lazada หรือ Shopee นะครับผมไม่แน่ใจ2แอปนี้ลืมไปแล้วนะครับสั่งมาหลายวันแล้วเหมือนกัน ก็360 บาท ถือว่าคุ้มมากนะ คุ้มมากๆเลยกับราคานี้ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเอง คือผมถ่ายผมไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้ประแจเบอร์17นะเพราะว่าน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องของ caribian เนี่ยเป็นเบอร์17ถ้าเพื่อนๆคิดอยากจะถ่ายนะก็อาจจะต้องมีตัวถ้วยกรองถ้วยถอดตัวกรองน้ำมันเครื่องอีกสักนิดนึงนะแต่รอบนี้ผมไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ได้ถ่ายกรองไม่ได้เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ใครที่ ดูแล้วคิดว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถก็ผมแนะนำว่าให้ซื้อตัวถอด กรองน้ำมันเครื่องสักอันหนึ่งนะสักชิ้นหนึ่ง แล้วก็ ประแจไว้ถอดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องรถแต่ละรุ่นก็เบอร์ไม่เท่ากันนะก็ลองดูดีๆนะว่ารถคุณใช้เบอร์อะไรก็ถ้าคุณทำเองได้นะก็ประหยัดไปพอสมควร อย่างเช่นครั้งนี้เนี่ยที่ผมใช้งบเนี่ย360 บาทซึ่งถ้าผมทำเองไม่ได้ผมก็ต้องไปจ่ายไป จ้างเขานะก็จะอาจจะโดนเสียสัก200 บาท ก็เป็น500กว่าบาทละซึ่งทีนี้มันก็ไม่ได้ถือว่าประหยัดแล้วเหมือนกันนะ ซื้อมาเองแล้วต้องไปจ้างเขาถ่ายเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ต่างจากการที่เราไปถ่ายกับเขาที่อู่เลยหรือว่าที่ศูนย์บริการ นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะในคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ